สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชาย อานันท์ทวีป สู้เพื่อแตงโม เผยมีคนรู้ ปิดเป็นความลับ ชาย อานันท์ทวีป โพสต์ร่ายยาว ต้องบอกเลยว่ากรณีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา นักแสดงสาวชื่อดัง พลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า ซึ่งวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก เมษายน หกห้า นี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการแถลงปิดคดีอย่างเป็นทางการ ตอบทุกข้อสงสัยให้กระจ่าง ก่อนหน้านี้พนิดาคุณแม่ของแตงโมก็ได้เปิดใจก่อนวันแถลงปิดคดีของลูกสาว เตรียมผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาในวันพรุ่งนี้ กลัวตัวเองทนไม่ไหวร้องไห้ เมื่อทราบสาเหตุการตกเรือที่แท้จริงของลูกสาวขณะแถลงข่าว ล่าสุดชาย อานันท์ทวีป หนึ่งในผู้ที่ออกมาช่วยหาหลักฐานคดีแตงโม ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวว่า อย่าคิดด้อยค่าพลังโซเชียลหรือคุณค่าของใคร แต่ละคนมีคุณค่าในตัวของตนเอง แต่ละคนมีความสามารถ ความถนัด ความคิดในแต่ละด้านที่ไม่เหมือนกัน การที่จะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นผู้อื่นที่ช่วยกันหาข้อมูลหลักฐานข้อเท็จจริง จะผิดจะถูก แต่ทุกคนมุ่งไปสู่จุดหมายเดียวกัน นั่นคือความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้นกับผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นที่รักของประชาชนทั้งประเทศ จะปิดหูปิดตาให้คิดว่าคุณคิดถูกอยู่ฝ่ายเดียว แล้วคนอื่นผิดหมดนั้นไม่ได้ จุดเล็กๆที่มองผ่าน อาจจะเป็นชนวนไปสู่คำตอบที่แท้จริงก็เป็นได้ พอถามว่าความจริงคืออะไร คำตอบที่ได้บอกว่าคือความลับ ในเมื่อมันจะยังลับต่อไป เราก็จะหาความจริงจนกว่าทุกอย่างเปิดเผย หรือถ้าเปิดเผยแล้วค้านสายตาคนทั้งประเทศ พวกเราชาวโซเชียลนี่แหละที่จะลุกขึ้นมาสู้ เราไม่ท้อ เราไม่ถอย แล้วเรามาเดินหน้าหาความจริงไปด้วยกัน ความยุติธรรมเพื่อเธอเท่านั้นที่เราต้องการ แตงโม แอสไซเมลอน Official แฮชแท็กเพื่อภัทรธิดา แฮชแท็กเพื่อสังคมที่ดีกว่านี้ แฮชแท็กเพื่อความเท่าเทียมและเสมอภาค แฮชแท็กเพื่อความยุติธรรม แฮชแท็กรูปนี้มี สิบ ปีขึ้น ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ